กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนนะครับเมืองหลอดมีรายการบั้งไฟณสนามพิกุลทองนะครับอำเภอคอวังจังหวัดยโสธรนะครับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาบวกมูฟออนคาเฟ่นะครับบั้งที่สองสอราชวงศ์นะครับบั้งที่สามดิวเทวดาบวกเจ๊จอยสั่งลุยนะครับบั้งที่สี่โพเจริญนะครับบั้งที่ห้าลูกไส้ผู้หน่อยหกเพชรลำฟ้าเจ็ดจันดีเบิกฟ้าแปดหนุ่มกทมบวกหนึ่งลำปางเก้าสอแท็กเตอร์สิบบัญจรัตน์แปดแปดนะครับบวกสังเวียนป่าสดนะครับผมแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นนะครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับสามอันตรายบวกท่าข้าวพนมรุ้งนะครับบั้งที่สิบสองคุณลำไยบวกน้ำดื่ม ที ทู เอ นะครับบั้งที่สิบสามโชคสมพรสิบสี่สิงห์ขนองนาสิบห้าโกแก่มันทุกเม็ด สิบหกปอประกาศสิทธิ์สิบเจ็ดวุฒิชัยเบิกฟ้าสิบแปดสี่ธนนชัยนะครับตุลาการโดยพอการนั่นแดนะครับบวกพอกะทินะครับบวกพอซีหมงนะครับผมสามเพียงเพียงนะครับอาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมอ่ะ ส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับผมติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับ อ่ะลุงหลอดมักเจ็ดบังเลยนะครับผมมาบังที่หนึ่งนะครับ โพเจริญนะครับผมบังที่สองลูกไส้ผู้น้อยนะครับบังที่สามเพชรล้ำฟ้านะครับสี่จันดีเบิกฟ้าห้าหนุ่มกทมบวกหนึ่งลำปางหกซอแท็กเตอร์เจ็ดบัญชรัตน์แปดแปดบวกสังเวียนป่าสดนะครับผมนี่นะครับผมให้ไปเบิ่งกันนะครับให้ไปเจาะลึกนะครับผม <laughs> เจ็ดบังนี่ก็พอแล้วพอได้หวานเจี๊ยบนะครับผมส่วนอ่าโกแก่นี่ก็เป็นตาเซียวุฒิชัยก็เป็นตาเซียสีทนนชัยก็แห้งเป็นตาเซียนะ <laughs> แทบสิเป็นตาเซียทั้งเบิดแล้วนะครับผมแอดเทวดาแผ่มาสองมือแล้วนะครับผมมา มืออื่นก็มีจุดสองบ้านนะครับอีกทั้งหนึ่งอยู่ทั้งโพ้นทรายพุ่นนะครับลุงหลอดอ่าก็มี รายการลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนมืออื่นลุงหลอดก็ว่าสิบ่ได้ไปไสดอกนะครับน่าจะพักผ่อนก่อนนะครับผมอ่ะ ผู้ใดไปขอโชคให้มันนะครับผมสืบดีๆนะครับผม <laughs> บ่แม่นรู้เยอะเสียเยอะเหมือนลุงหลอดนะครับผมมาไปเบิ่งกันเอานะครับสราชวงศ์กับเจ้าสองมือแล้วนะครับผมดิวเทวดามือนี้ก็แพ้นะครับผม อ่ะเอ่อส่วนสามอันตรายบวกท่าข้าวพนมรุ้งท่าข้าวพนมรุ้งกะมื้อนี้ลุงหลอดก็ว่ามัน อ่ะลืมนะครับเบิ่งอ่านข้อมูลไปแล้วลืมนะครับต้องขออภัยนะครับผมพอประกาศสิทธิ์กับบ่แน่เด้ไปเบิ่งอันนะครับเผลอๆสิผ่านเอาแบบ